สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ทำการล้างมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับท่านแค่2 รอบเองนะครับท่าน2 รอบเองนะครับท่าน ได้อย่างนี้นะครับท่านแค่2 รอบเองนะครับท่านที่จริงผมว่าจะล้างให้ครบ3 ถึง 4 รอบครับท่านแต่ผมกลัวว่าจะเป็นแนวอื่นครับเพราะผมเคยทำมาแล้วครับ4 รอบนั้นออกสีทองนี่กลายเป็นสีแดงทันทีเลยครับท่านเปลี่ยนสีทันทีเลยครับมันไม่ไหวครับท่านแบบนี้ถ้าพอเก็บได้ก็จะเก็บเก็บไม่ได้ก็จะทำการล้างอีกสักรอบหนึ่งนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับนี่ดูสิครับนี่คมชัดเจ๋วมากครับท่านบรมรูปพงษ์ท่านครับแล้วก็ตรงซื้อก็ชัดเจนมากครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญกันแล้วกันนะครับท่าน นี่ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านชื่อปริเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านดูสิครับเนี่ยคมชัดเจ๋วมากนะครับทำการล้างแค่2 รอบเองนะครับเนี่ย ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน คมชัดเจ๋วอยู่นะครับเห็นชัดเจนนะครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านเนี่ยดูสิครับเป็นไงบ้างครับนี่ดูใกล้ไปเลยครับเนี่ยสุดยอดไหมสุดยอดมากครับท่านคมชัดแจ๋วมากครับไม่มีรอยขูดขีดหรือว่าขีดข่วนอะไรเลยครับเนี่ยแบบนี้สิครับของแท้เลยแน่นอนครับท่าน รอยบุบรอยบี้ก็น้อยมากครับท่านดูขอบวงกลมด้านนอกนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเนี่ยนี่ครับสุดยอดไหม เห็นชัดเจนเลยนะครับต้องดูแบบนี้ครับถึงเห็นชัดเจนครับนี่ครับนี่ครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ขอบวง เหลี่ยมวงนอกเยอะพอสมควรนะครับท่านแต่ด้านในไม่มีเหมือนกันครับแต่น้อยมากครับท่านนี่นะครับ เหรียญที่ทำการแล้วมันจะเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับท่านไม่ใช่ว่าเหรียญที่ทำยังไม่ผ่านการล้างนั้น ผ่านการล้างผ่านการทำความสะอาดนั้นมันจะไม่เห็นชัดเจนขนาดนี้นะครับท่านดูดีครับเห็นไหมสุดยอดไหมครับเนี่ยโอเคนะครับสำหรับเหรียญนี้สุดยอดจริงครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่านด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับอักษรเบล3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมาที่1นะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคลำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2548ครับท่าน2548นะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ไม่ได้ติดนะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ เรามาดูจุดนี้ครับ เจดีย์วัดอรุณครับตรงนี้ครับรอยนูนขึ้นมานี่ครับเห็นไหมเห็นชัดเจนไหมนี่นะครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบต้องเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านเห็นไหมเนี่ยรอยนูนครับชัดเจนอยู่นะครับ แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาก็คมชัดเจ๋วมาครับท่านนี่แหละครับ มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่เห็นไหมครับนี่ ทำการล้างแค่2รอบไม่ค่อยออกเท่าไหร่ยังเห็นรอยดำปีอยู่ที่สีทองนี่ครับเห็นไหมครับ นิกเกิลก็มีครับแต่น้อยมากนะครับท่านแต่สีทองนี้เยอะพอสมควรนะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 111,491,000 เหรียญนะครับท่าน 111,491,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน60 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ UNC นะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะครับ111 ล้านนี่ไม่ธรรมดานะครับเยอะมากๆเลยนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ